สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง สอง บริษัทยาที่กำลังแข่งกันดุเดือดมาก ๆ นะครับ Novo Nordisk หรือ N V O กับ Eli Lilly หรือ L L Y เราจะมาดูผลงานไตรมาสแรกปี หกสิบแปด กัน แล้วก็มองไปข้างหน้า โดยเฉพาะในตลาดยาลดความอ้วนที่เอ่อโตเร็วมาก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนดูมวยคู่เอกเลยนะคะ วันนี้การเปรียบเทียบเนี้ยจะทำให้เห็นชัดเลยว่าใครกำลังรุก ใครกำลังตั้งรับ แล้วก็ใช้กลยุทธ์ต่างกันยังไง
ๆ งั้นเรามาเริ่มที่ผลประกอบการ คิว วัน ล่าสุดกันเลยดีกว่าครับเอ่อตัวเลขมันน่าสนใจมาก L L Y นี่คือโตแรงมาก รายได้พุ่ง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เทียบปีก่อน
โห สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ ขณะที่ N V O ก็ยังแข็งแกร่งนะครับ โต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเยอะ แต่พอเทียบกันแล้ว L L Y ดูมีโมเมนตัมมากกว่า
อืม จริงค่ะ แล้วตัวขับเคลื่อนหลักๆ ก็มาจากกลุ่มยาคล้ายๆกันด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ L L Y นี่มาจาก Mounjaro ที่ทำไป สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์ แล้วก็ Zepbound อีก สองจุดสาม พันล้าน
ค่ะ สองตัวนี้มาแรงจริง ๆ
ส่วน N V O ก็ได้จากกลุ่มยาดูแลโรคอ้วนที่โต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เยอะมาก แล้วก็ยาเบาหวาน จี แอล พี วัน ที่โตอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
คือถึงแม้จะมาจากยากลุ่มคล้ายๆกันนะคะเบาหวานกับโรคอ้วนเนี่ย แต่อัตราเร่งของ L L Y เนี่ยน่าจับตามากจริง ๆ ค่ะ ถ้าดูเรื่องกำไรเอ่ออัตรากำไรขั้นต้น หรือ gross margin เนี่ย L Y ทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ N V O ก็เท่ากันเลย แปดสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่เหมือนจะลดลงนิดหน่อยจากปีก่อน
ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสนใจกว่าคืออัตรากำไรจากการดำเนินงานที่ไม่ใช่ GAAP
อืม
ของ L L Y ค่ะ เพิ่มขึ้นตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน อันนี้สะท้อนประสิทธิภาพการดำเนินงานที่ดีขึ้นชัดเจน
อ๋อ ครับครับ แต่เห็นว่า E P S หรือกำไรต่อหุ้น L L Y โดนกดดันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ อันนั้นเป็นเพราะมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่จากการซื้อกิจการที่เกี่ยวกับ อาร์ แอนด์ ดี เข้ามาค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ดอลลาร์ต่อหุ้นเลยทีเดียว
เข้าใจครับ ขณะที่ E P S ของ N V O ยังโตได้เรื่อย ๆ นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นจุดต่างกันไป
ทีนี้พอเห็นตัวเลขการเติบโตกับการจัดการกำไรต่างกันแล้ว มาดูในสนามจริงบ้างครับ เรื่องส่วนแบ่งตลาดกับการทำงานของยา ข้อมูลบอกว่า N V O เคยนำอยู่พอสมควรเลยนะ ในตลาด จี แอล พี วัน
ใช่ค่ะ เคยมีส่วนแบ่งถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับ L L Y ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้ L L Y กำลังไล่จี้ขึ้นมาเร็วมาก แล้วพอไปดูเรื่องประสิทธิภาพยานี่ เอ่อ มันเริ่มเห็นคำตอบนะ
ยังไงคะ
Zepbound ของ L L Y เนี่ย ลดน้ำหนักเฉลี่ยได้ตั้ง ยี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์เทียบกับ Wegovy ของ N V O ที่ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วเรื่องลดรอบเอว Zepbound ก็ทำได้ดีกว่าด้วย ลดไป สิบแปดจุดสี่ เซนติเมตร เทียบกับ สิบสาม เซนติเมตรของ Wegovy
อืม อันนี้น่าจะอธิบายได้จากกลไกการออกฤทธิ์ของยาเลยนะคะ คือยาของ L L Y เนี่ยแบบว่าทำงานกับ สอง ตัวรับคือ จี ไอ พี กับ จี แอล พี วัน
อ๋อ dual action
ใช่ค่ะ ขณะที่ของ N V O จะเป็น จี แอล พี วัน อย่างเดียว อันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ประสิทธิภาพต่างกัน
ครับ ชัดเจนเลย
แต่ Wegovy ก็ยังไม่ได้เสียเปรียบไปซะหมดนะคะ คือปัจจุบันเนี่ย Wegovy ยังใช้ได้ในคนที่อายุน้อยกว่า คือ สิบสอง ปีขึ้นไป
อ่า ใช่ใช่ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบ
แล้วก็เป็นยาตัวแรกเลยที่ได้รับการอนุมัติเรื่องลดความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วย แม้ว่าแน่นอนคุณ Zepbound อาจจะมีข้อมูลเรื่องนี้ตามมา แล้วอาจจะดีกว่าก็ได้นะคะ
ครับ ครับ
อีกอย่างที่ เอ็น วี โอ กำลังเจออยู่ตอนนี้คือปัญหาเรื่องยาเลียนแบบที่ผสมกันเองในอเมริกา หรือที่เรียกว่า compounding นะคะ
อ๋อ ที่เป็นข่าวอยู่
ใช่ค่ะ อันนี้ควบคุมคุณภาพยาก แล้วก็ส่งผลกระทบต่อยอดขาย Wegovy พอสมควรเลย
อืม ก็น่าเห็นใจ เอ็น วี โอ เหมือนกันนะครับในประเด็นนี้ แล้วถ้ามองไปข้างหน้าล่ะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับหลังจากนั้น ภาพรวมจะเป็นยังไง ดูเหมือน เอ็น วี โอ จะปรับลดคาดการณ์รายได้ปีนี้ลงนิดหน่อยนะครับ คาดว่าจะโตประมาณ สิบสามถึงยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม ก็อาจจะเพราะเรื่อง compounding ที่ว่าเมื่อกี้ด้วยส่วนหนึ่งที่ทำให้เจาะตลาดอเมริกาได้ช้าลง
ครับ ส่วน LLY นี่ดูมั่นใจมาก คาดการณ์รายได้ทั้งปีไว้สูงถึง ห้าสิบแปดถึงหกสิบเอ็ด พันล้านดอลลาร์
ว้าว ตัวเลขสูงมาก
แต่ก็ยอมรับว่าค่าใช้จ่าย อาร์ แอนด์ ดี สูง เลยกระทบคาดการณ์ อี พี เอส อยู่นิดหน่อย เหลือประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อหุ้น
ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ต้องมองเกมยาวๆว่า ยาใน pipeline ใครจะมาแรงกว่ากัน เอ็น วี โอ มี CagriSema ที่คาดว่าจะยื่นขออนุมัติประมาณต้นปี สองพันยี่สิบหก
ครับ ตัวนี้น่าสนใจ
ส่วน LLY มีทีเด็ดหลายตัวเลยค่ะ ทั้ง Retatrutide ที่ออกฤทธิ์สามกลไก อันนี้ข้อมูลน่าจะมาปลายปี สองพันยี่สิบห้า
สามกลไกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมี Orforglipron ที่เป็นยา จี แอล พี วัน แบบกิน อันนี้ถ้าสำเร็จอาจจะเปลี่ยนเกมได้เลย
ยาแบบกินนี่น่าจะสะดวกขึ้นเยอะเลยนะครับ
มาก ๆ ค่ะ แล้วอีกเรื่องคือ LLY ประกาศลงทุนสร้างโรงงานในอเมริกาเยอะมากนะคะ เกิน ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์
โอ้โห ลงทุนหนักจริง
ค่ะ อันนี้อาจจะทำให้ LLY ได้เปรียบเรื่องกำลังการผลิตในระยะยาวมาก ๆ เทียบกับ เอ็น วี โอ ที่เคยมีปัญหาเรื่อง supply มาก่อน
ๆ อืมอืมอืมความคาดหวังพวกนี้มันก็สะท้อนในราคาหุ้นเหมือนกันนะครับ ค่า พี อี ของ LLY นี่สูงมากเลย
ใช่ค่ะ สูงถึง หกสิบสอง เท่า เทียบกับ เอ็น วี โอ ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ เท่าเอง
ต่างกันเยอะมาก
ค่ะ มันสะท้อนว่าตลาดคาดหวังการเติบโตจาก LLY สูงกว่ามาก ยอมจ่ายแพงกว่าเพื่อซื้ออนาคต แม้ว่าถ้าดูราคาเป้าหมายเฉลี่ยเทียบกับราคาปัจจุบัน upside เป็นเปอร์เซ็นต์ของ เอ็น วี โอ อาจจะยังสูงกว่าก็ตาม
สรุปแล้วก็คือทั้งคู่แข่งแข็งมากในตลาดนี้ ขับเคลื่อนด้วยยากลุ่มเบาหวานโรคอ้วนเหมือนกัน
ค่ะ แต่ Eli Lilly กำลังโชว์โมเมนตัมการเติบโตที่เร็วกว่า Zepbound ดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพดีกว่า แล้วก็มีเอ่อยาใน pipeline ที่น่าตื่นเต้นรออยู่เพียบเลย
อืมอืม
ส่วน เอ็น วี โอ ก็ยังเป็นเจ้าตลาดเดิมด้วยฐานที่มั่นคงจาก Ozempic Wegovy แล้วก็มี CagriSema เป็นความหวังต่อไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีอีกประเด็นที่อยากชวนคิดต่อนะคะ คือนอกเหนือจากตัวเลขยาใหม่ ๆ แล้วเนี่ย การที่ยาเหล่านี้จะได้รับการอนุมัติข้อบ่งใช้เพิ่มเติมอย่างเช่น ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ หรือรักษาไขมันพอกตับหรือ MASH เนี่ย หรือความสำเร็จของยาแบบกินที่คุยกันไป
ครับ
ปัจจัยพวกนี้จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าการแข่งขัน แล้วก็เรื่องการเข้าถึงยาของผู้ป่วยไปได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้น่าติดตามมากๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้นะครับ
ยินดีค่ะ